บทเรียนชีวิตฟิลิปปอย ตอนที่ ยี่สิบสอง ถอดแบบการตายของพระคริสต์เพื่อบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย ข้อพระคัมภีร์ ฟิลิปปอยบทที่สาม ข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ด โยฮันบทที่หก ข้อห้าสิบเจ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่เก้า ข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบหก สองติโมเธียบทที่สี่ ข้อเจ็ดถึงข้อแปด หนึ่งเทสะโลนิเกบทที่สี่ ข้อสิบหก หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ข้อห้าสิบสอง เฮบรายบทที่สิบเอ็ด ข้อสามสิบห้า เอเฟโซบทที่สอง ข้อห้าถึงข้อหก โรมบทที่แปด ข้อหก ข้อสิบเอ็ด อิทธิพลของเอกลักษณ์ประจำชาติ การมองเห็นว่าสิ่งของฝ่ายวัตถุเป็นสิ่งที่มาแทนที่พระคริสต์ในการดำเนินชีวิตของเรา หรือขัดขวางเราไม่ให้รับสุขพระองค์นั้นเป็นเรื่องง่าย แต่เราไม่ง่ายที่มองเห็นว่าสิ่งที่ไม่เป็นของฝ่ายวัตถุ เช่น ศาสนา ปรัชญา และวัฒนธรรม ก็อาจเป็นสิ่งที่มาแทนที่พระคริสต์ได้ หลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้พบกับผู้คนเป็นจำนวนมากจากหลายๆประเทศ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณและแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณในระดับหนึ่ง แต่มีน้อยคนที่จะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้วัฒนธรรมประจำชาติของตน ตัวอย่างเช่น ท่ามกลางผู้แสวงหาพระคริสต์ที่แท้จริงในประเทศจีนนั้น มีน้อยคนนักที่จะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ปรัชญาทางจริยธรรมของชาวจีน ปรัชญาเหล่านี้ถูกปลูกฝังเข้าสู่ตัวเขาไปแล้ว ด้วยเหตุนี้แม้แต่คริสเตียนที่ดีที่สุดก็ไม่ได้หลุดพ้นจากอิทธิพลของสิ่งเหล่านี้ นี่ไม่ได้หมายความว่าคำสอนทางจริยธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิด เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ได้ปกป้องผู้คนไว้เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้ว แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคำสอนทางจริยธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ตัวของพระคริสต์เอง พระเจ้าไม่ทรงปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตตามคำสอนทางจริยธรรม จริยธรรมไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งทรงสร้างใหม่ และไม่ได้อยู่ฝ่ายพระคริสต์ ฝ่ายพระวิญญาณนั้น หรือฝ่ายชีวิตแห่งการเป็นขึ้น ทุกสิ่งที่เป็นฝ่ายพระคริสต์จะต้องอยู่ในการเป็นขึ้น ในสิ่งทรงสร้างใหม่ และเป็นฝ่ายพระวิญญาณนั้น พี่น้องนีเป็นผู้ที่สามารถแยกแยะจริยธรรมออกจากพระคริสต์ได้ ข้าพเจ้าไม่เคยพบคนอื่นที่รู้ถึงความแตกต่างระหว่างพระคริสต์กับจริยธรรมได้ชัดเจนไปกว่าเขา เขาเคยสามัคคีธรรมกับข้าพเจ้าอย่างถี่ถ้วน เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างพระคริสต์กับจริยธรรมตามคำสอนของขงจื๊อ แต่มีคริสเตียนชาวจีนที่แสวงหาพระเจ้าเป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างนี้ได้ ปัญหาของพวกเขาไม่ได้มีแค่การดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ปรัชญาทางจริยธรรมของชาวจีนเท่านั้น ปัญหาที่เคร่งเครียดยิ่งกว่านั้นก็คือ พวกเขายังไม่รู้ถึงความแตกต่างระหว่างจริยธรรมตามปรัชญาของชาวจีนกับพระคริสต์ด้วย ในเรื่องนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นห่วงวิสุทธิชนหลายคนที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าแม้เขาเหล่านั้นจะอยู่ภายใต้การปฏิบัตินั้นมาหลายปีแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถแยกแยะระหว่างจริยธรรมทางปรัชญากับพระคริสต์ได้อย่างถูกต้อง กระทั่งผู้ที่สามารถแยกแยะได้ในระดับหนึ่งก็ยังอาจจะมีชีวิตเป็นอยู่ในขอบเขตของจริยธรรมอย่างไม่รู้ตัวหรือตามจิตใต้สำนึกมากกว่าที่จะอยู่ในพระคริสต์เราอาจมีจริยธรรมที่ดีมากแต่การดำเนินชีวิตที่มีจริยธรรมเช่นนั้นไม่ใช่การดำเนินชีวิตอยู่ในการเป็นขึ้น การดำเนินชีวิตเช่นนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระคริสต์พระวิญญาณนั้นหรือสิ่งทรงสร้างใหม่เลย ข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่า ข้าพเจ้าสามารถแยกแยะระหว่างพระคริสต์กับจริยธรรมได้ก็โดยพระเมตตาของพระองค์ พระคริสต์ทรงอยู่นอกเหนือจากจริยธรรมของชาวจีนอย่างสิ้นเชิง พระคริสต์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจริยธรรมและจริยธรรมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระคริสต์เลย ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะแยกแยะได้แต่ก็ไม่มั่นใจว่าในชีวิตประจำวันของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าอยู่ในพระคริสต์อย่างสิ้นเชิงโดยไม่อยู่ภายใต้ขอบเขตของจริยธรรมเลย เป็นไปได้สูงว่าข้าพเจ้ายังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของคำสอนทางจริยธรรมในระดับหนึ่ง มีเพียงเมื่อข้าพเจ้าถูกนำเข้าสู่การเป็นขึ้นอย่างครบบริบูรณ์และถูกรับไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงจะมั่นใจว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระคริสต์อย่างสิ้นเชิง แต่ในเวลานี้ข้าพเจ้าแค่เป็นพยานได้ว่าข้าพเจ้าสามารถแยกแยะได้ แต่ยังไม่สามารถเป็นพยานได้ว่าข้าพเจ้ามีชีวิตเป็นอยู่นอกขอบเขตของจริยธรรมและอยู่ในพระคริสต์อย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าคำสอนทางจริยธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากแต่คำสอนเหล่านี้ไม่ใช่พระคริสต์ ขั้นตอนแรกในการไม่ดำเนินชีวิตตามจริยธรรมแต่ดำเนินชีวิตอยู่ในตัวของพระคริสต์เองก็คือการพัฒนาให้เกิดความสามารถในการแยกแยะระหว่างจริยธรรมกับพระคริสต์ สภาพการของคริสเตียนชาวจีนกับจริยธรรมเป็นอย่างไรสภาพการของคริสเตียนชาติอื่นๆกับวัฒนธรรมของเขาก็เป็นอย่างนั้น หลายปีก่อนข้าพเจ้าได้รับเชิญในฐานะแขกผู้มีเกียรติ ไปพักอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งในอังกฤษซึ่งคริสเตียนที่นั่นขึ้นชื่อว่าอยู่ฝ่ายวิญญาณมาก เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นข้าพเจ้าสังเกตพบว่า วิสุทธิชนที่นั่นดำเนินชีวิตตามมารยาทสังคมของชาวอังกฤษอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะบรรดาผู้อาวุโส ผู้อาวุโสเหล่านั้นล้วนน้อมฟังผู้อาวุโสที่เป็นผู้นำ เมื่อผู้นำอยู่ด้วยพวกเขาก็จะเรียบร้อยและสุภาพ แต่พอมีโอกาสพวกเขาก็จะเอาเรื่องด้านลบของผู้นำมาพูดแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งที่มาของหนังสือฝ่ายวิญญาณหลายเล่ม แต่จริงๆแล้วผู้เชื่อที่นั่นก็ไม่ได้สำแดงการอยู่ฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงมากนัก พวกเขาดำเนินชีวิตตามมารยาทสังคมของตน พวกเขารักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในชีวิตประจำวันของเขากลับทำตามมารยาทสังคม แทนที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในพระคริสต์ จริยธรรมตามปรัชญาของชาวจีนฝังอยู่ในทุกอณูของชาวจีนอย่างไร มารยาทสังคมแบบอังกฤษก็อยู่ในตัววิสุทธิชนเหล่านั้นในประเทศอังกฤษอย่างนั้น ข้าพเจ้ายกตัวอย่างเหล่านี้มาชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ว่า ไม่ว่าผู้เชื่อทั้งหลายจะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจริงจังสักเท่าใด พวกเขาก็ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของเอกลักษณ์ประจำชาติของตน ในชีวิตประจำวัน พวกเขายังได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของตนมากกว่าพระคริสต์ ขณะที่เปาโลกล่าวว่าเขาเห็นว่าสิ่งสารพัดเป็นการสูญเสีย เขาไม่ได้หมายถึงสิ่งของฝ่ายวัตถุเท่านั้น แต่ยังหมายถึงสิ่งที่อยู่ในจำพวกเดียวกับศาสนา ปรัชญาและวัฒนธรรมด้วย เราอาจยินดีเห็นว่าสิ่งของฝ่ายวัตถุเป็นการสูญเสียเพื่อพระคริสต์ แต่เราอาจไม่เห็นว่าวัฒนธรรมหรือเอกลักษณ์ประจำชาติของเราเป็นการสูญเสีย ทว่าศาสนา วัฒนธรรม และเอกลักษณ์ประจำชาติ ก็เป็นสิ่งที่เปาโลเห็นว่าเป็นขยะและหยากเยื่อด้วย เพื่อเขาจะได้รับพระคริสต์และจะถูกพบเห็นว่าอยู่ในพระองค์ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในการเป็นขึ้น หรืออยู่ในสิ่งทรงสร้างใหม่ ยิ่งกว่านั้น สิ่งเหล่านี้ยังไม่อยู่ฝ่ายพระคริสต์หรือฝ่ายพระวิญญาณนั้นด้วย ความจำเป็นที่จะต้องมีความประเสริฐเลิศแห่งการรู้จักพระคริสต์ แม้ว่าเราจะรักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่ง และยังได้ใช้เวลาอธิษฐานเพื่อเข้าสู่พระวิญญาณนั้นอยู่ทุกวัน แต่การดำเนินชีวิตที่แท้จริงของเราก็ยังอาจเป็นอยู่ในสิ่งที่นอกเหนือจากพระคริสต์ วิสุทธิชนชาวจีนอาจมีชีวิตเป็นอยู่ในจริยธรรมของตนเอง ส่วนวิสุทธิชนชาวอังกฤษก็ยังมีชีวิตเป็นอยู่ในมารยาทสังคมของตนเอง เราดำเนินชีวิตอย่างนั้นไปเองโดยอัตโนมัติ เราช่างมีความจำเป็นที่จะต้องมีนิมิตเกี่ยวกับความประเสริฐเลิศของพระคริสต์ยิ่งนัก หากเรามีความประเสริฐเลิศแห่งการรู้จักพระคริสต์ เราก็จะเห็นว่าพระองค์ทรงเหนือล้ำยิ่งกว่าเอกลักษณ์ประจำชาติที่ดีที่สุดมากนัก เราจะรู้ว่าพระคริสต์ทรงสูงล้ำกว่าทุกองค์ประกอบในวัฒนธรรมของเรายิ่งนัก มีเพียงความประเสริฐเลิศแห่งการรู้จักพระคริสต์เท่านั้นที่จะกำจัดอิทธิพลของทุกสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากพระคริสต์ไปจากตัวเราได้ การปรับใช้พระคริสต์เป็นสันติสุข ความชื่นชมยินดี และการพักสงบของเรานั้นไม่ยากนัก แต่เมื่อพิจารณาถึงด้านที่สูงส่งกว่าของพระคริสต์ เรากลับนำไปปรับใช้ได้ยาก ตัวอย่างเช่น พระคริสต์ทรงเป็นข้อลับลึกแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า แม้เราจะรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นข้อลับลึกแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า แต่ก็ไม่ง่ายที่จะนำพระคริสต์ในด้านนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ช่องว่างระหว่างพระคริสต์ในด้านนี้กับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้นมีมากเหลือเกิน เราพบว่าการมีประสบการณ์กับพระคริสต์เป็นตัวจริง หรือความเที่ยงแท้ของทุกสิ่งที่อยู่ในด้านบวกก็เป็นเรื่องยากเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่เราจะต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ แม้ในท่ามกลางเราจะมีความสว่างที่ฉายส่องอยู่อย่างเจิดจ้า แต่ก็ดูเหมือนจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราน้อยเหลือเกิน เมื่ออยู่ภายใต้การฉายส่องแห่งความสว่างในการประชุม เราอาจรู้สึกประทับใจต่อความประเสริฐเลิศของพระคริสต์ แต่เมื่อเลิกประชุมกลับบ้านแล้ว เราก็เหมือนเดิม เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอธิษฐาน เพื่อจะมองเห็นความประเสริฐเลิศแห่งการรู้จักพระคริสต์ ถ้าเราได้รู้จักอย่างเที่ยงแท้ในความเป็นจริงแล้ว ทุกองค์ประกอบที่ไม่ใช่พระคริสต์ซึ่งอยู่ในการดำเนินชีวิตมนุษย์ของเราก็จะถูกประหารให้ตาย ความประเสริฐเลิศแห่งการรู้จักพระคริสต์จะลบล้างอิทธิพลของเอกลักษณ์ประจำชาติ และปรัชญาประจำถิ่นของเรา ข้าพเจ้าก็เป็นพยานได้จากประสบการณ์ของตนเองว่า ความประเสริฐเลิศแห่งการรู้จักพระคริสต์จะขจัดสิ่งดีทุกอย่างที่มาแทนที่พระคริสต์ในชีวิตประจำวันของเรา ฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ในฟิลิปปอยบทที่สามข้อสิบ เปาโลกล่าวถึงฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็คือชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ ซึ่งได้ให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายในวงเล็บเอเฟโซบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบ ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์ได้ครอบคลุมถึงองค์ประกอบแห่งการเป็นขึ้น กระทั่งก่อนที่จะทรงเป็นขึ้น พระองค์ยังตรัสแก่มาธาว่าเราคือการเป็นขึ้นและเป็นชีวิตในวงเล็บโยฮันบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า ความเที่ยงแท้ของชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็คือพระวิญญาณนั้น การเป็นขึ้นนั้นเป็นนามธรรมและลับลึก ไม่มีผู้ใดสามารถให้คำจำกัดความได้ แต่เราสามารถรู้จักกับพระวิญญาณนั้น ซึ่งเป็นความเที่ยงแท้แห่งการเป็นขึ้นได้ พระวิญญาณของพระคริสต์ก็คือความเที่ยงแท้แห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ดังนั้นไม่ว่าพระวิญญาณของพระคริสต์อยู่ที่ไหน ที่นั่นก็มีการเป็นขึ้น เนื่องจากบัดนี้พระวิญญาณนั้นทรงอยู่ในเรา ฤทธิ์เดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์จึงอยู่ภายในเราด้วย เราไม่ควรรับผลกระทบหรืออิทธิพลจากทัศนคติของพวกเพนเทคอสต์ซึ่งกล่าวว่า หากเราอดอาหารและอธิษฐานไประยะเวลาหนึ่ง เราก็จะได้รับฤทธิ์เดชฝ่ายวิญญาณแบบทันทีทันใด ทัศนคติเช่นนี้เห็นว่า ฤทธิเดชอันศักดิ์สิทธิ์จะเทลงมาบนตัวของผู้ที่แสวงหาฤทธิเดชนี้ ด้วยการอดอาหารและอธิษฐานแบบทันทีทันใด แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไปตามหนทางฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง ซึ่งเปิดเผยไว้ในพันธสัญญาใหม่ ตามหนทางฝ่ายวิญญาณนี้ เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า เราก็ได้รับการบังเกิดใหม่ และพระวิญญาณนั้นก็ถูกแจกปันให้แก่เรา และกลายเป็นฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นที่อยู่ภายในเราแล้ว เราอาจยกเอาเมล็ดคาร์เนชั่นมาเป็นตัวอย่าง บรรยายถึงหนทางในการปลดปล่อยชีวิตแห่งการเป็นขึ้น แม้เมล็ดคาร์เนชั่นจะมีขนาดเล็กมาก แต่ก็ได้บรรจุไว้ซึ่งฤทธิ์เดชแห่งชีวิตที่มีศักยภาพในการก่อกำเนิดต้นคาร์เนชั่นได้ เนื่องจากในเมล็ดมีองค์ประกอบแห่งชีวิตอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเพิ่มฤทธิ์เดชให้กับเมล็ดนี้ทางภายนอกอีก สิ่งเดียวที่จำเป็นก็คือ เมล็ดนั้นจะต้องตกลงในดินและตายเสีย ถ้าเมล็ดได้ผ่านการตายแล้ว เปลือกนอกก็จะแตกออก และชีวิตก็จะถูกปลดปล่อยออกมา โดยไม่ได้มาจากที่สูงแต่มาจากภายในเมล็ดนั้น ถอดแบบการตายของพระคริสต์ ตัวอย่างของเมล็ดคาร์เนชั่นที่ยกมาบรรยายนี้ สอดคล้องกับการเปิดเผยในพันธสัญญาใหม่ ในฐานะผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่ เรามีเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าอยู่ภายในตัวเรา ตามหนึ่งโยฮันบทที่สามข้อเก้า เมล็ดพันธุ์ของพระเจ้านั้นอยู่ในทุกคนที่ได้บังเกิดจากพระเจ้า เมล็ดพันธุ์นี้บรรจุไว้ซึ่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ และชีวิตนี้ก็คือฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้น เปลือกนอกของเมล็ดนี้จะต้องแตกออก เพื่อให้ชีวิตแห่งการเป็นขึ้นถูกปลดปล่อยออกจากภายในเมล็ดนั้น กรณีนี้จำเป็นต้องมีการทนทุกข์ ในฟิลิปปอยบทที่สามข้อสิบ เปาโลกล่าวต่อไปถึงการสามัคคีธรรมในการทนทุกข์ร่วมกับพระคริสต์และการถอดแบบการตายของพระองค์ การสามัคคีธรรมในการทนทุกข์ร่วมกับพระคริสต์ก็คือการที่เรามีส่วนร่วมในการทนทุกข์ของพระองค์ ตลอดชีวิตของพระคริสต์นั้น พระองค์ทรงผ่านขั้นตอนแห่งการแตกหัก เพื่อให้ฤทธิเดชแห่งชีวิตได้ถูกปลดปล่อยออกจากภายในพระองค์ ถ้าพูดอย่างเจาะจง พระองค์ได้ทรงแตกหักขณะที่ทรงตายบนกางเขน เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ยังถูกปลูกหว่านเข้าสู่ตัวเราด้วย บัดนี้เราก็จำต้องแตกหักเพื่อให้ฤทธิเดชแห่งชีวิตที่อยู่ภายในเมล็ดนี้ได้ถูกปลดปล่อยออกมาเช่นเดียวกัน ถ้ามนุษย์ภายนอกของเราแตกหักแล้ว เมล็ดพันธุ์ที่อยู่ภายในเราก็จะปลดปล่อยฤทธิเดชแห่งชีวิตออกมาได้ ในที่สุด ขั้นตอนในการแตกหักของมนุษย์ภายนอก ก็จะทำให้เราถอดแบบการตายของพระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ เมื่อเป็นเช่นนี้ การตายของพระคริสต์จึงกลายเป็นแม่แบบหรือแบบอย่างแห่งการแตกหักของเรา จากนั้นเราจึงสามารถปรับใช้พระคริสต์กับความต้องการทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราได้ หากเราต้องการฤทธิเดช พระองค์จะทรงกลายเป็นฤทธิเดชของเรา หากเราต้องการความอดทน พระองค์ก็ทรงเป็นความอดทนของเรา นี่ก็คือการรู้จักพระคริสต์ การมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ และการรับสุขพระคริสต์ ในข้อสิบ เปาโลใช้สำนวน ถอดแบบการตายของพระองค์ สำนวนนี้บ่งชี้ว่า เปาโลมีความปรารถนาที่จะยึดเอาการตายของพระคริสต์มาเป็นแม่แบบในการดำเนินชีวิตของเขา การตายของพระคริสต์คือแม่แบบที่เราจะต้องถอดแบบ เหมือนกับที่ก้อนแป้ง ถูกใส่ลงในแม่พิมพ์ และถอดแบบเหมือนกับแม่พิมพ์นั้น เปาโลดำเนินชีวิตแห่งการตรึงกางเขนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นชีวิตที่อยู่ภายใต้กางเขน เหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงกระทำในการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระองค์ โดยการดำเนินชีวิตเช่นนี้ เราก็จะได้ประสบการณ์และสำแดงออกซึ่งฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ แม่แบบแห่งการตายของพระคริสต์ชี้ถึงประสบการณ์ของพระคริสต์ในการประหารชีวิตมนุษย์ของพระองค์เสมอ เพื่อพระองค์จะทรงเป็นอยู่โดยชีวิตของพระเจ้าในวงเล็บโยฮันบทที่หกข้อห้าสิบเจ็ด การดำเนินชีวิตของเราจำต้องถอดแบบเหมือนกับแม่แบบนี้ คือต้องตายต่อชีวิตมนุษย์ของเรา เพื่อที่จะเป็นอยู่โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ การถอดแบบการตายของพระคริสต์คือเงื่อนไขที่เราจะรู้จักและมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ ฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ และการสามัคคีธรรมในการทนทุกข์ร่วมกับพระองค์ ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราจะต้องเป็นก้อนแป้งที่ถอดแบบตามแม่แบบแห่งการตายของพระคริสต์ หากเรายอมให้สภาพการต่างๆของเรามากดเราเข้าสู่แม่แบบนี้ การดำเนินชีวิตประจำวันของเราก็จะถอดแบบจนเหมือนกับแม่แบบแห่งการตายของพระคริสต์ นี่คือทัศนคติของเปาโลในขณะที่เขากล่าวถึงการถอดแบบการตายของพระคริสต์ ดำเนินชีวิตโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ผ่านชีวิตฝ่ายมนุษย์ ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่บนแผ่นดินโลก พระองค์ทรงดำเนินชีวิตที่ถูกตรึงกางเขน พระคริสต์ทรงมีสองชีวิต คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์และชีวิตฝ่ายมนุษย์ พระเจ้าทรงปรารถนาให้พระเยซูผู้เป็นมนุษย์ดำเนินชีวิตโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ผ่านชีวิตฝ่ายมนุษย์ของพระองค์ พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้พระองค์ดำเนินชีวิตออกซึ่งชีวิตของมนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่พระเจ้าทรงมุ่งหมายให้องค์พระเยซูเจ้าดำเนินชีวิตโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ผ่านชีวิตฝ่ายมนุษย์เป็นช่องทาง การดำเนินชีวิตเช่นนี้สามารถบรรยายได้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรานำกิ่งของต้นไม้ต้นหนึ่งไปต่อกับต้นไม้อีกต้นหนึ่ง กิ่งที่ถูกต่อเข้าไปนั้นไม่ได้ดำเนินชีวิตออกซึ่งชีวิตของตนเอง แต่ได้ดำเนินชีวิตออกซึ่งชีวิตของต้นไม้ที่กิ่งนั้นถูกต่อเข้าไป กรณีนี้หมายความว่าชีวิตของต้นไม้ได้ไหลออกมาผ่านกิ่งที่ถูกต่อเข้าไป ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่บนแผ่นดินโลก พระองค์ทรงประหารชีวิตฝ่ายมนุษย์ของพระองค์อยู่เสมอ เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในพระองค์ได้ดำเนินชีวิตออกมา นี่ก็คือแม่แบบแห่งการตายของพระคริสต์ ในสายตาของมนุษย์เห็นว่า องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงตายในตอนท้ายแห่งการปฏิบัติของพระองค์ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงถูกตรึงตายอยู่ตลอดเวลาที่พระองค์ทรงอยู่บนแผ่นดินโลก ข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ถึงเรื่องนี้ได้ ก็คือการที่พระองค์ทรงรับบัพติศมาก่อนที่จะเสด็จออกมาทำการปฏิบัติ ซึ่งเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพระองค์ได้วางตัวเองไว้ในความตาย การที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับบัพติศมาจากโยฮัน ได้บ่งชี้ว่า พระองค์ทรงดำเนินชีวิตมนุษย์ภายใต้ฤทธิ์เดชแห่งการประหารของกางเขน การดำเนินชีวิตของพระองค์เป็นการดำเนินชีวิตที่ให้ชีวิตฝ่ายมนุษย์ถูกตรึงตาย เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ดำเนินชีวิตออกมา การดำเนินชีวิตของพระเยซูเจ้านั้นช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก การดำเนินชีวิตที่อัศจรรย์นี้ได้เปิดเผยเป็นนัยถึงแบบอย่างแห่งการตายของพระคริสต์ ถ้าดูตามแบบอย่างนี้จะเห็นว่าพระคริสต์ทรงประหารชีวิตฝ่ายมนุษย์ของพระองค์อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์สามารถหลั่งไหลออกมาได้ นี่ก็คือแม่แบบแห่งชีวิตของพระคริสต์และการตายของพระคริสต์ ชีวิตฝ่ายมนุษย์ขององค์พระเยซูเจ้าย่อมดีเลิศอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถึงจะเป็นชีวิตมนุษย์ที่ดีเลิศเช่นนั้น ก็ยังต้องถูกประหารเพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกปลดปล่อยออกมา โปรดใส่ใจต่อข้อเท็จจริงที่ว่า เหตุที่ชีวิตฝ่ายมนุษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าถูกประหารนั้น ไม่ได้เป็นเพราะชีวิตนั้นมีอะไรที่ไม่ดี แต่ที่ชีวิตฝ่ายมนุษย์ของพระองค์ถูกประหาร ก็เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ดำเนินชีวิตออกมา นี่คือสาเหตุที่ชีวิตฝ่ายมนุษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะต้องถูกปฏิเสธละทิ้ง แตกหัก และประหารให้ตาย สำหรับเราทั้งหลายในวันนี้ก็อยู่ในหลักการเดียวกัน ในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระคริสต์และได้บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณนั้นแล้ว เราย่อมมีทั้งชีวิตฝ่ายมนุษย์และชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราต้องการให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ดำเนินชีวิตออกมา ชีวิตฝ่ายมนุษย์ของเราก็ต้องถูกประหาร ไม่ว่าชีวิตนั้นจะดีสักเท่าไรก็ตาม อย่างไรก็ตาม คริสเตียนส่วนใหญ่กลับคิดว่า ในชีวิตฝ่ายมนุษย์มีเพียงองค์ประกอบที่อยู่ในด้านลบเท่านั้นที่จะต้องถูกประหารให้ตาย ตามความเข้าใจของพวกเขาเห็นว่า ถ้าชีวิตฝ่ายมนุษย์ของใครดีพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้ว เขาก็ไม่ต้องประหารชีวิตฝ่ายมนุษย์ของตน นี่เป็นความเข้าใจที่ผิด ชีวิตมนุษย์ในทุกๆด้าน ทั้งด้านที่ดีและไม่ดี ล้วนต้องถูกประหาร เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมาได้ กรณีนี้หมายความว่า แม้แต่จริยธรรมของชาวจีน หรือมารยาทสังคมของชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของชีวิตฝ่ายมนุษย์ ก็ล้วนต้องถูกประหารให้ตายทั้งสิ้น สิ่งใดที่เป็นชีวิตฝ่ายมนุษย์ สิ่งนั้นก็ต้องถูกประหาร เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์สามารถดำเนินชีวิตออกมาได้ เราจะต้องดำเนินชีวิตที่ถูกตรึงกางเขนเช่นนี้ทุกวัน คือดำเนินชีวิตที่ชีวิตฝ่ายมนุษย์ถูกประหารอยู่เสมอ เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ภายในเรามีโอกาสที่จะถูกดำเนินชีวิตออกมา นี่คือความหมายของการถอดแบบการตายของพระคริสต์ อย่าคิดว่าผู้เชื่อจะถอดแบบการตายของพระคริสต์ในขณะที่เขาพลีชีพเท่านั้น ไม่ใช่อย่างนั้น การถอดแบบการตายของพระคริสต์ควรเป็นประสบการณ์ในแต่ละวันของเรา ขณะที่เราพูดกับสามีหรือภรรยา บิดาหรือมารดา ลูกหรือผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่ทำงาน เราจะต้องประหารชีวิตธรรมชาติของเรา และไม่เป็นอยู่ตามชีวิตนั้น หากเราประหารชีวิตธรรมชาติของเรา เราจะรู้สึกได้ว่าเรายังมีอีกชีวิตหนึ่ง ซึ่งก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในเรา เมื่อชีวิตธรรมชาติที่อยู่ภายนอกของเราได้ถูกประหารไปแล้ว ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในก็จะได้รับการปลดปล่อย จากนั้นเราก็จะถอดแบบการตายของพระคริสต์ได้ในประสบการณ์ของเรา ปัญหาที่ร้ายแรง คริสเตียนส่วนใหญ่ประหารชีวิตธรรมชาติของตนเองเฉพาะในด้านลบเท่านั้น พวกเขารู้สึกว่าด้านที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่า และพยายามที่จะสงวนรักษาไว้ คนทุกชาติรู้สึกว่าเอกลักษณ์ประจำชาติและปรัชญาของตนเป็นสิ่งที่ล้ำค่า ชาวจีนก็ภูมิใจในจริยธรรมเชิงปรัชญาของตน ส่วนชาวอเมริกันก็อวดความเปิดเผยและตรงไปตรงมาของตน แทบจะไม่มีคริสเตียนคนไหนเลยที่ยอมละทิ้งไปซึ่งเอกลักษณ์ประจำชาติของตน เพื่อให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ดำเนินชีวิตออกมา แม้เราจะยินดีประหารสิ่งอื่นๆมากมาย แต่เรากลับถือว่าเอกลักษณ์ประจำชาติเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำค่าที่ประเมินค่ามิได้ ถึงเราจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเห็นว่าลักษณะเฉพาะเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำค่า จิตใต้สำนึกของเราก็ยังคงเห็นว่าล้ำค่า ผลลัพธ์จึงทำให้องค์ประกอบพื้นฐานแห่งชีวิตธรรมชาติของเรายังคงไม่ถูกประหาร องค์ประกอบเหล่านี้จึงกลายเป็นหินก้อนใหญ่ที่ขัดขวางการปลดปล่อยฤทธิ์เดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ออกจากภายในเรา การรู้สึกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งในชีวิตธรรมชาติของเราเป็นสิ่งล้ำค่า จะก่อให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรงต่อการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ เราไม่ยอมให้บางส่วนในตัวเราถูกประหาร และถอดแบบการตายของพระคริสต์ ดังนั้นชีวิตธรรมชาติของเราในส่วนนี้จึงยังคงอยู่อย่างนั้น คอยกีดขวางไม่ให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมาได้ นี่คือสาเหตุที่เรามาถึงจุดที่เราไม่อาจก้าวหน้าต่อไปได้อีก แม้เราจะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีประสบการณ์ต่อพระองค์มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ในระยะแรกของชีวิตคริสเตียนนั้น เราอาจเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากเอกลักษณ์ประจำชาติของเรายังคงเป็นหินที่อยู่ภายในเรา การเติบโตในชีวิตของเราจึงถูกขัดขวางไว้ หลายคนก็สามารถเป็นพยานได้ว่านี่เป็นสภาพการของเราจริงๆ วิสุทธิชนบางคนถูกหินก้อนนี้หยุดไว้เป็นเวลานานแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปปีแล้วปีเล่า พวกเขาก็ยังคงเหมือนเดิม พวกเขาไม่มีความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณมานานแล้ว สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ประหารเอกลักษณ์ประจำชาติของตน และไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นหยากเยื่อ วิสุทธิชนเหล่านี้อาจยินดีเห็นว่าสิ่งอื่นๆล้วนเป็นหยากเยื่อ แต่ต้องไม่ใช่เอกลักษณ์ประจำชาติของตน บางคนอาจประกาศว่าเขาเห็นว่าทุกสิ่งเป็นหยากเยื่อ แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือเรื่องนี้ซ่อนไว้อยู่ภายในเขา ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฉายส่องเรา และแสดงให้เราเห็นถึงความบกพร่องของเรา และสาเหตุที่เราบกพร่องเช่นนั้น สาเหตุที่เราขาดความก้าวหน้าก็เป็นเพราะเราไม่ได้ถอดแบบการตายของพระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ หลายปีก่อน ท่านอาจถอดแบบการตายของพระคริสต์มากกว่าวันนี้มาก เนื่องจากท่านไม่มีความก้าวหน้าในการถอดแบบการตายของพระคริสต์ การเติบโตในชีวิตของท่านจึงหยุดลง และประสบการณ์ที่ท่านมีต่อฤทธิ์เดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็ถูกจำกัดไว้อย่างรุนแรง เรื่องนี้ได้ขัดขวางไม่ให้ท่านมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ได้มากขึ้น และสูงส่งยิ่งขึ้น ดังนั้นท่านจึงพยายามที่จะใช้ชีวิตอยู่ในประสบการณ์ในอดีตของท่าน และกล่าวถึงประสบการณ์เหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แทนที่จะกล่าวถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ผ่านขั้นตอนในการเป็นขึ้น ในข้อ สิบเอ็ด เปาโลได้กล่าวต่อไปว่า เผื่อว่าข้าพเจ้าจะสามารถบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย คำว่า บรรลุถึง ก็หมายถึง มาถึง เรื่องนี้ย่อมเรียกร้องให้เราต้องวิ่งแข่งจนได้ชัยชนะ เพื่อจะได้รับรางวัลนั้น ในวงเล็บ หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบหก สองติโมเธียบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงข้อแปด การเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย ก็คือการเป็นขึ้นที่โดดเด่น หรือการเป็นขึ้นที่พิเศษ ซึ่งเป็นรางวัลของวิสุทธิชนที่มีชัยชนะ ผู้เชื่อทุกคนที่ตายไปแล้วในพระคริสต์จะมีส่วนในการเป็นขึ้นจากท่ามกลางคนตาย ในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมา ในวงเล็บ หนึ่งเทสะโลนิเกบทที่สี่ข้อสิบหก หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบสอง แต่วิสุทธิชนที่มีชัยชนะจะได้รับสุขในส่วนที่พิเศษและเลอเลิศของการเป็นขึ้นนั้น นี่ก็คือการเป็นขึ้นที่ประเสริฐกว่า ที่ได้กล่าวไว้ในเฮบรายบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบห้า การเป็นขึ้นที่ประเสริฐกว่าไม่ได้เป็นแค่การเป็นขึ้นมาจากความตายครั้งแรก ในวงเล็บวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสี่ถึงข้อหก หรือการเป็นขึ้นแห่งชีวิตเท่านั้น ในวงเล็บโยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า แต่ยังเป็นการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ ในวงเล็บฟิลิปปอยบทที่สามข้อสิบเอ็ด การเป็นขึ้นที่พิเศษ การเป็นขึ้นที่เหล่าผู้มีชัยชนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับรางวัลแห่งอาณาจักร ในวงเล็บข้อยี่สิบหก นี่เป็นสิ่งที่อัครทูตเปาโลได้แสวงหานั่นเอง การบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศนั้นบ่งชี้ว่าทั่วทั้งตัวของเราได้ผ่านการเป็นขึ้นทีละเล็กทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง พระเจ้าทรงกระทำให้วิญญาณที่ตายแล้วของเราได้เป็นขึ้นมาก่อน ในวงเล็บเอเฟโซบทที่สองข้อห้าถึงข้อหก จากนั้นพระองค์ก็ทรงมุ่งหน้าจากวิญญาณของเราไปกระทำให้จิตของเรา ในวงเล็บโรมบทที่แปดข้อหก และร่างกายที่ต้องตายของเราได้เป็นขึ้น ในวงเล็บข้อสิบเอ็ด จนกระทั่งทั่วทั้งตัวของเรา คือวิญญาณ จิต และกาย จะได้เป็นขึ้นจากมนุษย์เก่าของเราอย่างครบบริบูรณ์ โดยชีวิตของพระองค์และร่วมกับชีวิตของพระองค์ นี่คือขั้นตอนที่อยู่ในชีวิต ซึ่งเราจะต้องเดินผ่าน และเป็นลู่วิ่งที่เราจะต้องวิ่งไป จนกว่าเราจะบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศอันเป็นรางวัลของเรา ดังนั้นการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจึงควรจะต้องเป็นเป้าหมายและเป็นจุดหมายปลายทางในชีวิตคริสเตียนของเรา มีเพียงการถอดแบบการตายของพระคริสต์และการดำเนินชีวิตแห่งการตรึงกางเขนเท่านั้น จึงจะทำให้เราบรรลุถึงเป้าหมายนี้ได้ ในการตายของพระคริสต์เราก็ได้ผ่านขั้นตอนที่อยู่ในการเป็นขึ้น เพื่อจะพ้นจากสิ่งทรงสร้างเก่าไปสู่สิ่งทรงสร้างใหม่ จบตอนที่ ยี่สิบสอง ถอดแบบการตายของพระคริสต์เพื่อบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย จากหนังสือบทเรียนชีวิตฟิลิปปอยโดยวิทเนส ลี พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจอยากสั่งซื้อหนังสือ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ แอท Gospel Bookroom